เอาโดบอยู่บ่ บ่ถามเสี้ยนแผนหน้าน้องเราน้ำหรอ <laughs> มา สามยกจ้า รุ่นเล็กๆเนี่ย อุบลกับอำนาจเจริญ แดงก็ รถด่วนสอจิตประเสริฐเราก็ส้ม ของเราแสนเพชรแก้วไหนวะ อำนาจเจริญ ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่ง
อ่าตอนนี้เพชรสุวิทย์สการไฟฟ้ามา สองพัน นะครับ ให้เมืองเพชรสิทธิ์ออสการ์กลับมาด้วยนะครับ สองพัน ครับ
โอ้ท่าทางขนาดเลย ท่าทางขนาดเลย อุบลชนอำนาจเจริญ รุ่นเล็กๆอ่า สามยก โอกาสต้นกล้าของเรา เอ๊ะกันอีหลี เนี่ยก็ใจมันได้มากเลย ใจมันได้มากเลยเนี่ย เอาอีหลีบ่บ่เอาอีหลีบ่ เนี่ย เนื้อมัดมาจากเราเสือโคร่งเนื้อมัดมาจากอำนาจเลย พ่อบ่ บ่ได้ยินหอเสียง。